สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Blue Sky สายตรงในวันนี้นะครับมีเรื่องที่คุณผู้ชมอาจจะเป็นปัญหาอยู่ที่บ้านมาฝากนะครับนั่นก็คือเรื่อง ของปลวกนะครับ ถ้าบ้านท่านมีปัญหาเรื่องปลวกนะฮะเดี๋ยวติดตามรายการของเราสดๆในวันนี้แล้วก็ถ้าหากใครมีปัญหาเกี่ยวกับอยากจะปรึกษาเรื่องของการแก้ไขปัญหา ปลวกที่ขึ้นอยู่ตามบ้านของท่านเนี่ยก็เตรียมจดเบอร์โทรศัพท์ไว้นะฮะวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้คำแนะนำนะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นห้องครัว บ้านผมก่อนนะฮะเดี๋ยวขอภาพสักนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นห้องครัว ที่เห็นอยู่ในภาพนี้ไม่เหลือแล้วนะฮะ เป็นห้องครัวที่ เขา built-in เอาไว้นะฮะและหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิด ปลวกขึ้นมา ไม่กี่จุดเองนะครับ แต่ความที่เราเนี่ย ไม่มีความรู้แล้วก็ คิดว่าทางบริษัทกำจัดปลวกซึ่ง ติดต่อให้มาดูแลเนี่ย จะสามารถ ดูแลได้แต่สุดท้ายนะฮะ ห้องครัวที่เห็นอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ กลายเป็น อดีตไปแล้วนะฮะเพราะว่าปลวกกินซะเรียบนะฮะ ต้องรื้อทิ้งหมดแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ทำกลับมาใหม่ได้อีกนะฮะตอนนี้ก็ใช้แบบชั่วคราวกันไปนะฮะ ใครที่มีปัญหาอยู่มีปลวกอยู่ที่บ้านนะฮะ หรือว่าบ้านใครที่มีเฟอร์นิเจอร์ built-in แล้วก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการโดนปลวกขึ้นเนี่ย เดี๋ยวมาฟังจากผู้เชี่ยวชาญกันนะฮะวันนี้เราจะมีคุณกรกฎนิชิวานิชนะครับจากบริษัทคานาอันเซอร์วิสนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปเนี่ยมาให้ความรู้กับเราด้วยนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณกรกฎครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับคุณผู้ชมครับ คุณกรกฎเนี่ยจะมีคำแนะนำนะฮะก่อนอื่นเนี่ยต้องถามก่อนว่าคานาอันเซอร์วิสเนี่ยเป็นบริษัทที่ให้บริการอะไรบ้าง
กำจัดแมลงรบกวนทุกชนิดนะครับปลวกมดแมลงสาบหนู ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเลย
เกี่ยวกับแมลงรบกวนตามบ้านเรือนอาศัยครับ
ใช้เทคโนโลยีอะไร
ของผมที่ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย เป็นสเปรย์น้ำครับ
สเปรย์น้ำ
โดยการฉีดครอบคลุมให้มากที่สุดเต็มพื้นที่ครับเมื่อก่อนเคยใช้หลายๆวิธีแต่ทีนี้ว่าสเปรย์น้ำเนี่ย
ครับ
ลงตัวที่สุด
ครับ
สำหรับ ค่าใช้จ่ายและก็การเห็นผลการประเมินผลครับ
ครับ จุดเด่นของคานาอันเซอร์วิสเนี่ยนะฮะที่คุณกรกฎอยากจะมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยในกรณีที่บ้านใครมีปลวกมีปัญหาเรื่องแมลงเนี่ยจุดเด่นของคานาอันเซอร์วิสที่คิดว่า ถ้ามาใช้บริการแล้วเนี่ยอะไรคือจุดเด่นของทางนี้ที่สามารถแก้ปัญหาให้ทางบ้านได้
ครับ จากที่ทำงานมา หลายปีนะครับ จุดเด่นเลยเนี่ยน่าจะเป็นการติดต่อประสานงานกับลูกค้าหาทางแก้ไขปัญหาการบริการหลังการขาย
ครับ
ซึ่งว่า ถ้าเกิดลูกค้าพบปัญหาเรารีบเข้าไปแก้ไข สามารถกำจัดได้
ครับ
ผลดีที่สุดครับ
อย่างกรณีบ้านผมเนี่ยนะคุณผู้ชมผมจะอธิบายเพิ่มเติมจากคำที่คุณกรกฎเล่าให้ฟังเนี่ย ผมเนี่ยเห็นด้วย 100% เลย ก็คือ จากห้องครัวที่ผมเอามาให้ดูเนี่ย มันก็เกิดปัญหาขึ้นเล็กๆ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ให้บริษัทเนี่ย ที่เราไปซื้อบริการเขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
จ่ายเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ประมาณสักมีตั้งแต่ 3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 ใช่ไหมต่อปีใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับ
แล้วก็ต่อสัญญาไปเรื่อย
ครับ
นะครับ ให้เข้ามาดู
ครับ
แต่การเข้ามาดูเนี่ย ไม่ได้ดูละเอียด พอไม่ได้ดูละเอียดเนี่ย อันเนี้ยก็คือว่าเมื่อเราซื้อบริการไปแล้ว บริการหลังการขายเนี่ยซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะมาช่วยดูแลไม่ให้ปลวกขึ้นบ้านเราเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยที่คุณกรกฎบอกว่านี่คือจุดเด่นของคานาอันเซอร์วิสที่ว่าเมื่อซื้อบริการจากคานาอันเซอร์วิสแล้วเนี่ย
กรกฎครับ
คนที่เข้าไปดูแลเนี่ยก็จะดูแลอย่างละเอียดให้ โดยต้องประสานงานกับเจ้าของบ้าน
ใช่ครับ
หมายความว่า ผมเมื่อซื้อบริการแล้วก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดี ผมก็จะแบบว่าปล่อยให้เป็นภาระของ ทาง
บริษัท
บริษัทไปเลยเจ้าของบ้านก็ต้องให้ความร่วมมือให้ข้อมูล
ครับ
แล้วก็ต้องดูแลด้วย
ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อย่างเคสที่เกิดกับบ้านผมเนี่ย ผมยอมรับว่าน่าจะเป็นแบบที่คุณกรกฎพูดแน่นอนเลย
อืม
ใช่ไหมฮะ
จริงๆการกำจัดปลวกเนี่ย มันจะมีการสอบถามไปที่ลูกค้าว่าพบปัญหาอะไรบ้าง
ครับ
คือมีการสอบถามข้อมูลก่อนว่าถ้าเราเข้าดำเนินหลังกัดดำเนินการไปแล้วเนี่ย ลูกค้าเห็นผลเป็นไงบ้าง
อืม
มีการติดตามผลงาน
ครับ
ครับ
ทุกวันนี้เท่าที่ประสบการณ์มาเนี่ยนะครับปลวกที่ทางคณะอันเซอร์วิสให้บริการอยู่เนี่ยที่บอกว่าเป็นการบริการแบบครบวงจรเนี่ย คำว่าครบวงจรเนี่ย ขั้นตอนแต่ละขั้นที่ว่ามันครบวงจรเนี่ยอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้ละเอียดนิดนึง สมมติว่าผมเริ่มตั้งแต่เราทำสัญญากันนะ
ครับ
ตั้งแต่ว่าผมซื้อบริการ
เริ่ม contact แรกเลย
จากคานาอันเซอร์วิสเลยเนี่ย
ครับ
service เนี่ยจะมีขั้นตอนยังไงบ้าง
เบื้องต้นก่อนเลยนะครับต้องสอบถามลูกค้าก่อนว่าสถานที่เป็นยังไงบ้างประเมินสถานที่ก่อน
สถานที่เกี่ยวข้องยังไง
ว่าสถานที่ ดูจากปัญหาของเรื่องการระบาดของปลวกบ้างแมลงรบกวนมาจากตรงไหน จะได้วางแผนกับทางทีมช่างว่าทำงานกันยังไงได้บ้าง
อืม
เมื่อประเมินผลเสร็จแล้วเนี่ยส่งทีมช่างเข้าไปดู
ครับ
ดำเนินการครั้งแรกก่อน แล้วก็ตามผลอีกทีว่าปัญหาเป็นไงบ้าง
ครับ
นะครับถ้าแนวทางแรกแล้วเนี่ยยังไม่ได้ผลอาจจะสองสามครั้งไปแล้วเนี่ย อาจจะยังไม่เห็นผลเสนอลูกค้าอีกทีว่าแนวทางนี้อาจจะมีผล มีทางอื่นไหมการใช้เหยื่อล่อหรือใช้การ ชีวเคมี
ใช้เหยื่อล่อใช้ชีวเคมีใช้สเปรย์น้ำ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
หมายความว่า
มีหลายๆวิธีในการให้ลูกค้าช่วยกัน หาทางกำจัดให้ได้ผลที่สุดครับ
ครับ ฟังดูแล้วเนี่ยนะเปรียบเทียบง่ายๆการให้บริการของคุณ กรกฎกับทางคานาอันเซอร์วิสเนี่ยเหมือนคุณหมอรักษาโรคคนไข้อะ
กรกฎครับ ครับ
คนไข้เองก็ต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อมาจากไหนอาการเป็นยังไง และคุณหมอก็จะดูว่า คนไข้คนนี้ควรจะใช้วิธีรักษาแบบไหน
ครับ
จากขั้นเบาไปหาหนัก หรือว่าจะผ่าตัดจะให้ยามันคล้ายๆกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องปลวกเนี่ย คนหมายถึงว่าบ้านที่ป่วยเนี่ยนะฮะ ป่วยเพราะเรื่องโรคปลวกเนี่ยก็ต้อง ให้ข้อมูลกับช่างเนี่ยอย่างละเอียดเหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของช่างเนี่ย ให้เรียบร้อยเหมือนกันมันถึงจะเอาอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ทีนี้มันมี หลายลูกค้าหลายท่านที่มีข้อจำกัด ในเรื่องของตัวบ้านเองในเรื่องสถานที่เอง
ครับ
หรือลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
ครับ
ซึ่งต้องอาศัย ช่างทีมช่างเข้าไปช่วยดูแล
ฮะ
ซึ่งก็จะเป็นการเป็นจุดเด่นเหมือนกันว่าเราต้องเข้าไปช่วยกันแก้ไขปัญหา
ครับ
ถ้าลูกค้าบางท่านเนี่ยอาจจะ ชรานิดนึงหรือว่าของที่บ้านเยอะมากไม่มีแรงช่วยยก เราขายบริการเรื่องปลวกอย่างเดียวไม่ได้ครับเราต้องช่วยลูกค้าด้วยว่าบริการในส่วนของในส่วนที่ลูกค้าทำไม่ได้
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเอาคานาอันเซอร์วิสมา เล่าให้กับคุณผู้ชมได้ ฟังกันเนี่ยนะฮะเรื่องของปลวกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คือตัวผมเองนี่เผอิญมีประสบการณ์ แล้วก็พอเห็นแล้วก็ตกใจ อย่างกรณีหนึ่งที่เราคาดไม่ถึงนะฮะ ก็คือว่า ช่างเนี่ยเวลาช่างทำห้องครัวไว้เนี่ย แต่เดิมเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูละเอียด ผนังห้องครัวซึ่งมองด้วยตาเปล่าเข้าไปเนี่ยเห็นเป็นเซรามิกใช่ไหมฮะเป็นแผ่น กระเบื้องเนี่ย
กระเบื้องแปะครับ
แปะอยู่ตามผนังเนี่ยปรากฏว่า เขาไม่ได้แปะทั้งแผ่น ข้างในหลังกระเบื้องเนี่ย มันเป็นช่อง พอแกะออกมาเนี่ยนะฮะ ปลวกนี่เป็นล้านตัวเลยนะ <laughs> ขนลุกเลยเพราะฉะนั้นของแบบนี้คุณผู้ชมที่ทางบ้านเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องปลวกเนี่ยอย่าไว้ใจ
ครับ
ให้ช่างเนี่ยได้เข้าไปดูแลให้ละเอียด นะฮะทีนี้เนี่ย ของคานาอันเนี่ยนะฮะ ที่ ทำมาแล้วเนี่ยแล้วก็ เบื้องต้นเนี่ยณวันนี้ถ้าสมมุติว่าบ้านผมหรือว่าคุณบ้านคุณผู้ชมเนี่ย ยังไม่มีปลวกดูด้วยสายตาเปล่าเนี่ยไม่เห็นเนี่ยอยากจะแนะนำยังไงให้ไปตรวจเนี่ยเกิดมีคุณผู้ชม นั่งชมกันอยู่เนี่ยนะ แล้วก็ที่บ้านอาจจะไม่มีความรู้สึกว่าไม่มีปลวกแต่จริงๆมันอาจจะมีเนี่ยแนะนำยังไงให้ไปตรวจดูตรงไหน
ครับ ปกติเรื่องปลวกครับ จะมี2ส่วนก็คือการป้องกันก่อน
ครับ
ป้องกันกรณีบ้านอาจจะไม่มีปัญหาแล้วครับเพียงแต่ว่าเราจะเข้าให้ช่างเข้าไปตรวจสอบรอบๆก่อน ว่ามีปัญหาจุดเสี่ยงตรงไหนบ้างที่มีโอกาสเกิดปลวกใช่ไหมครับ
ฮะ
ซึ่งจุดตรงนี้ อยู่ที่ความชำนาญของช่างจะดูว่าจุดที่จะขึ้นหลักๆเลยก็คือจุดที่เชื่อมต่อจากข้างล่าง ขึ้นไปสู่ดินเพราะปลวกส่วนใหญ่มาจากดิน
ครับ
หรือเป็นแมลงบ้าว่างบางส่วน แต่ก็ต้องกลับมาลงที่ดินอยู่ดี อย่างเสาไม้วงกบประตูหรือขอบบัวก่อน สังเกตง่ายๆคือ ถ้าเป็นไม้เริ่มเปลี่ยนสีหรือมีจุดดำๆเล็กๆเลยนะครับ ไม่มั่นใจ โทรเรียกให้บริการ บริษัทผู้ให้บริการเข้ามาดูก่อนก็ได้ครับเซอร์เวย์ก่อน
น้ำกับไม้เนี่ย มันก่อให้เกิดปลวกยังไง
ปลวก แน่นอนครับมากับความชื้น
ปักจากความชื้นเป็นหลัก
เพราะว่าปลวกเนี่ยจะอยู่ได้ในอุณหภูมิความชื้นเป็นหลัก ตัวเขาต้องรักษาน้ำในตัวเขาอยู่ครับ ซึ่งถ้าพื้นที่ตรงนั้นเน่ยเหมาะสมในการทางเดินปลวกบางทีปลวกขึ้นไป อุณหภูมิสูงอยู่ไม่ได้กลับมาหาจุดที่มีอุณหภูมิต่ำหน่อย
ครับ
ความชื้นเป็นหลักครับ
ครับทีนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยฮะ คุณผู้ชมอาจจะมีบ้านแบบดั้งเดิม มาจะถึงบ้านที่ทันสมัย บ้านที่ทันสมัยเนี่ยวัสดุอุปกรณ์เนี่ยมันอาจจะ ป้องกันปลวกระดับหนึ่ง เดี๋ยวนี้เนี่ยมีครัวปูน ตู้ซิงค์เป็นพลาสติกใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็มี ของที่เทคโนโลยีสมัยก่อนเนี่ยที่เป็นตู้ที่เป็นบอร์ดใช่ไหมฮะ เป็นไอ เขาเรียกอะไรนะฮะไอ
Particle board
อย่างเงี้ย
ครับ
ที่ใช้ มันเหมาะสำหรับเวลา น้ำเข้าไปเนี่ยเป็นอาหารปลวกอย่างดีเลย ซึ่งยังมีคนใช้อยู่เยอะ
ครับ
อันนั้นก็ต้องไปตรวจดูเหมือนกันว่าน้ำขึ้นหรือยังมีน้ำ เข้าไปในเฟอร์นิเจอร์ของท่านหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่จะดูไม่เห็นนะครับ
จะดูไม่เห็น
ว่ามีน้ำอยู่ป่ะดูจากว่า พื้นผิวเริ่มบวมขึ้น สังเกตคือพื้นผิวเริ่มบวม
ถ้าบวมแล้วก็เป็นอาหารแล้ว
ก็แสดงว่าข้างในมันเริ่มจะขยายตัวเกิดจากความชื้นขึ้นมาครับ
ครับครับ
เบื้องต้นจริงๆความชื้นเนี่ย มันไม่ได้คู่กับปลวกเสมอไปเพียงแต่ว่าเป็น จุดที่จะเริ่มต้นของปลวกได้ครับ
ครับ คุณผู้ชมที่ เกิดมีปัญหาขณะนี้นะแล้วก็สงสัยไม่แน่ใจว่าบ้านตัวเองมีปลวกเปล่าเนี่ย โทรไปที่ไหนดีฮะ โทรไปที่คานาอันตอนนี้มีคนรับสายเลยป่ะฮะ
มีครับ
มีนะฮะ เบอร์โทรศัพท์พอที่จะบอกได้ไหมฮะตอนนี้ฮะ
ได้ครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ02นะครับ4161470นะครับ แล้วก็ถ้าติดต่อประสานงานกับ เบอร์สายด่วนโดยตรงนะครับ081ครับ994 7955ครับ
ครับทวนอีกครั้งนะฮะถ้าคุณผู้ชม นี่คือทีมงานบริการหลังการขายนะฮะทีมงานกำจัดปลวกของคานาอันเซอร์วิสนะฮะ 02-416-1470 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 02-416-1470 ส่วนสายด่วนนะครับ 081 994 7955 081 994 7955 นะฮะ นอกจากเรื่องของให้บริการเรื่องกำจัดปลวกแล้วก็แมลงแล้วเนี่ยที่คานาอันเนี่ยมีบริการอย่างอื่นอีกไหมฮะ
แมลงรบกวนครับ
แมลงรบกวน
ครับ ก็ถึงทั้ง หนู จิ้งจกงูนก ทุกอย่างครับ
ทุกอย่างเลย
เกี่ยวกับแมลงรบกวนในชีวิตประจำวันครับ
ครับแต่ส่วนใหญ่ที่บริการอยู่จะเป็นปลวก
ปลวกปัญหาหลักๆเลยเพราะว่าปลวกเนี่ยอยู่คู่กับประเทศไทยมานานแล้วครับ <laughs> จะหาว่าให้หายเด็ดขาด 100% เลยเนี่ย บางที่สามารถควบคุมได้ขึ้นอยู่กับตัวแปรรอบๆบ้านครับ
ครับ อืม
ถ้าเราสามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลยเนี่ย บ้านตรงกลางก็ได้เปรียบหน่อย
ครับ
โอกาสที่จะเกิดอีกทีคงไม่มี
แล้วอย่างหนูนี่กำจัดยังไง
หนูเนี่ยจริงๆหนูเนี่ยการกำจัดต้องใช้ความถี่ในการเข้าไปดูแลครับเพราะว่าหนูเนี่ยมีความจำของเขาอยู่ได้เนี่ยประมาณ3
ครับ
เดือน ตอนนี้ถ้าเอาถาดกาวหรืออะไรไปวางเนี่ยสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็กลับมาใหม่ละก็อาจจะเดินอ้อมถาดกาวไปติดทางอื่นแทน ต้องอาศัยว่าเราต้องเข้าไปดูแลบ่อยๆหน่อย มีต้องร่วมมือกับทางลูกค้าด้วยว่าตรงนี้มีทางเข้าของหนู
อืม
แล้วก็ต้องปิดสถานที่ตรงนั้นซะปิดช่องทางที่จะเข้ามาแล้วก็ไปดักทางอื่นแทน
ครับ อืม นึกว่าเอาแมวไปปล่อย <laughs>
ช่วยได้นิดเดียวครับแต่ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าคงไม่ได้มองทางนั้น <laughs> แต่โดยหลักแล้วทางหลัก
ครับ
วงจรชีวิตเขาก็คือ สัตว์ผู้ล่าครับ ช่วยได้เหมือนกันแต่โดยหลักนี่ทางการทำงานจริงๆเป็นไปไม่ได้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นอย่างหนูเนี่ยไม่ได้ใช้สารเคมี
ไม่ได้ใช้สารเคมีครับจะมีก็คือมีเป็น
แต่
เหยื่อพิษ
ฮะ
บ้างเหยื่อพิษกรณีคือจะฮะถ้ามีการระบาดของหนูเยอะใช้เหยื่อพิษเห็นผลเร็ว แต่ว่าต้องคือเข้าไปตามเก็บซากอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
แต่วิธีที่ดีที่สุดคือไปดูแล้วก็ไปปิดช่องไปดูแลซึ่งทางนี้ก็มีความชำนาญอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แมลงส่วนใหญ่นี่รวมทั้งยุงด้วยป่ะ
ยุงด้วยครับ
ยุงนี่กำจัดได้รอบบ้านเนี่ยฮะ
กำจัดได้ครับ
ใช้สารเคมีหรือ
อ๋อยุง เรื่องยุงเนี่ย ผมต้องปรึกษาลูกค้าก่อนลูกค้าอยากได้แบบไหนถ้าลูกค้าอยากได้ว่าขอให้เป็นสมุนไพร
ครับ
ช่วยได้ครับแต่ว่าระยะเวลาอาจจะน้อยหน่อยอาจจะต้องเข้าไปเพิ่มเติมขึ้นไปอย่างสมมติ
อืม
ใช้ตะไคร้ช่วยได้เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าระยะเวลาที่อยู่ได้เนี่ย
ไม่นาน
ไม่นาน2 สัปดาห์เดือนหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าลูกค้าบางท่าน สามารถรับเรื่องเคมีได้อยู่ได้นานหน่อย
เคมี
ครับ จริงๆการทำงานเนี่ยผมจะคุยกับลูกค้าเป็นหลักว่า ลูกค้าอยากได้จุดที่เป็น สมุนไพร
ครับ
เรา สายหลักของบริษัทเลยคือเป็นสมุนไพรในการดำเนินการกำจัดลูกค้ากำจัดปลวกขอโทษการกำจัดปลวก
ครับ
แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากได้สมุนไพรเราจัดได้แต่ลูกค้า อยากเห็นผลเร็ว
อืม
อยากได้ประสิทธิภาพในการทำงานผมก็เสนอลูกค้าอย่างครับ
ก็คือใช้สารเคมี
บางส่วนครับ
ทีนี้ใช้สารเคมีเนี่ยผลกระทบที่จะมีต่อสิ่งแวดล้อมของบ้านต่อคนเนี่ยมันเป็นยังไงหรือว่าถ้ารู้ว่า
สิ่งแวดล้อม ครับ
คราวครั้งนี้เราใช้สารเคมีคนที่อยู่ในบ้านหรือว่าบ้านรอบๆก็ต้องระวังกันหน่อยอย่างนั้นหรือเปล่า
มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วครับแต่สายหลักของผมเนี่ยคือเป็นสมุนไพร
อืมอืม
สารเคมีคือกรณีที่ว่ารักษาเข้าไปดำเนินการแล้วไม่ได้ผล แถวนั้นอาจจะปลวกเยอะยุงเยอะ ครั้งแรกแล้วไม่ได้ผลก็ปรึกษาลูกค้าว่า สนใจอย่างนี้หรือเปล่าถ้าลูกค้าอยากได้
ครับ
สมุนไพรเหมือนเดิมผมก็ทำสมุนไพรเพียงแต่เพิ่มความถี่ขึ้นไปครับ
อย่าง อย่างข้อเปรียบเทียบของการกำจัดพวก แมลงสาบและมดเนี่ย หรือว่าปลวกเนี่ยนะฮะสารเคมีกับสมุนไพรเนี่ย
ครับ
มัน อันไหนที่มัน ได้ผลในระยะยาวดีที่สุด
สมุนไพรครับ
สมุนไพร
ครับ สมุนไพรจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ช่างถ้าช่างดำเนินการได้ถูกจุดหรือว่าสามารถหาทางอย่างกรณียกแมลงสาบรู้ว่าแมลงสาบอยู่ตรงไหนบ้างแมลงสาบออกไข่ตรงไหน
ครับ
ปัจจัยการนั้นเป็นหลักก็สามารถควบคุมได้ครับ
อืมอืม
ของเคมีเนี่ยก็อยู่ได้แต่ว่าเคมีฤทธิ์ตกค้างมานาน
ครับ
ฤทธิ์ตกค้างนานปุ๊บก็ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมอยู่แล้วครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เรามา ขอความรู้จากคุณกรกฎกันนะฮะอยากให้คุณกรกฎได้เน้นอีกครั้งหนึ่งเรื่องของการบริการหลังการขายว่ามันเป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
ในธุรกิจหรือว่าในบริการกำจัดปลวกเนี่ยว่าที่ทางคานาอันเซอร์วิสเนี่ยนะฮะเป็นจุดเด่นว่างั้นเถอะอยากให้ตรงเนี้ย อธิบายให้กับคุณผู้ชมได้เข้าใจอีกสักนิดหนึ่ง นะว่ามันมีความสำคัญยังไงแล้วก็เป็นจุดเด่นของคานาอันยังไง
ได้ครับ การบริการหลังการขายนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะดำเนินการกำจัดปลวกหรือแมลงให้ได้ผลดีที่สุดจำเป็นต้องมีการสื่อสารทั้งสองทาง ซึ่งว่าถ้าเราดำเนินการไปแล้วเนี่ย ต้องติดตามประเมินผลการทำงานที่ว่าช่างเข้าไปดำเนินการ นะครับ
ครับ
แล้วก็ อาจจะสอบถามลูกค้าบ้างว่ามีปัญหาขึ้นตรงไหนบ้าง
อืม
ทำงานแล้วมีผล ดีขึ้นแค่ไหน
ครับ
ถ้าลูกค้ายังดูว่ามันไม่ได้ผลเลยผมต้องเพิ่มความถี่ในการเข้าไปดูแลเพิ่มเติมอีก
ครับ
จนกว่า เห็นจากปัญหาเริ่มลดน้อยลงจนถึงการสามารถควบคุมปัญหาได้
ครับ
แล้วก็การบริการหลังการขายเนี่ย จริงๆเราต้องประสานงานกับลูกค้า ถึงการทำงานการนัดหมายเข้าบริการนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้าไปฉีดเสร็จแล้วก็กลับไม่ได้ตามผลอะไรเลยซึ่งพวกนี้ฉีดได้แต่ว่าผลที่ได้ อาจจะไม่ตามวัตถุประสงค์ของลูกค้าที่อยากจะได้ขึ้นมา
ครับ
ครับ
ผมฟังดูแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมไอ้เรื่องปลวกเนี่ยมันเหมือนมันเป็นโรคเรื้อรัง
ครับ
มันไม่ใช่ว่า มันหายทันทีแต่หมายความว่าคนที่หมายถึงถ้าเกิดว่าผมป่วยเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยผมก็ต้องไปหาหมอเป็นประจำ
ครับ
หมอก็ต้องดูแลผมเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ครับ
บ้านนี้ก็เหมือนกันถ้าเป็นปลวกขึ้นมาเนี่ย มันก็คือเป็นโรคที่แบบ รักษาครั้งเดียวไม่หายขาด ต้องมีการแวะเวียนไปดูแลตลอดว่ามันมาอีกยัง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเจ้าของบ้านกับผู้ให้บริการ ก็ต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
ใช่ครับ
นะแล้วก็ช่วยกันดูแลเพราะของแบบนี้เนี่ย
ใช่ครับ
มันก็มาได้เสมอ นะก็ต้องเรียนคุณผู้ชมนะฮะย้ำอีกทีนะฮะว่า สาเหตุที่วันนี้ผมมาขออนุญาตสนทนากับคุณกรกฎเองเนี่ยเพราะว่ามีประสบการณ์นะฮะ ขอภาพ ห้องครัวในอดีตผมขึ้นมาอีกทีได้ไหมฮะ นะนี่ฮะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมที่ไม่ได้ดูผมตอนแรกนะฮะ อันนี้เป็นห้องครัวที่บ้านนะครับ ถ่ายไว้ตอนที่ปลวกขึ้นเล็กๆนะฮะ และหลังจากนั้นมาอีกไม่นานเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ไม่สามารถที่อยู่ในองค์ประกอบนี้ได้แล้วนะฮะ พังลงมาแล้วก็ต้องรื้อออกหมด แล้วรื้อออกไปแล้วเนี่ย ด้านหลังที่เห็นเป็น แผ่นกระเบื้องเนี่ยนะฮะอยู่ใต้ ที่แขวนเนี่ยนะฮะเต็มไปด้วยปลวกทั้งสิ้นเลยนะเป็นแสนแสนตัว ยุบยับไปหมดนะฮะ เราเห็น ด้วยสายตาเปล่าเนี่ยเราเห็นแบบนี้เรานึกว่าทุกอย่างปกติอยู่
ครับ
แต่ ข้างล่าง ข้างหลัง หรือว่าภายในของสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยปลวกทั้งสิ้นนะฮะเพราะนั้นถ้าหากคุณมีปัญหานะครับขออนุญาต บอกเบอร์โทรศัพท์ของคานาอันเซอร์วิสอีกครั้งหนึ่งนะครับ 02 416 1470 นะฮะ 02 416 1470 แล้วก็เบอร์ด่วนก็จะเป็น มือถือนะฮะ 018
081 ครับ
081 994 7955 นะฮะ 081 994 7955 โทรศัพท์ไปปรึกษากันได้แล้วก็ต้องขอบคุณคุณกรกฎที่มาให้ความเข้าใจ ในเรื่องของการ ดูแลกำจัดรักษา
ครับ
บ้านของเรานะฮะกำจัดปลวกรักษาบ้านเนี่ยนะฮะว่าวิธีที่ถูกต้องก็คือว่า ต้องมีบริการหลังการขายที่ดีที่เอาใจใส่ดูแล
ครับ
แล้วก็มีการประสานงาน ระหว่าง
ผู้ให้บริการ
ผู้ ให้บริการกับเจ้าของบ้านด้วยนะฮะ
กับผู้รับบริการ
จะคิดว่าเป็นภาระหน้าที่คนมาฉีดปลวกแล้วก็บอกว่าเจ้าของบ้านดูแลเองเจ้าของบ้านบอกว่าคุณมาฉีดแล้วมันต้องหายไม่ได้
อย่างนี้ ครับ
เพราะว่าปลวกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนโรคเรื้อรัง
ใช่ครับ
นะฮะมันรักษาครั้งเดียวเนี่ย ไม่หายมันต้องดูแลตลอด
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็น บลูสกายสายตรงในวันนี้แล้วนอกจากนั้นนะครับคุณผู้ชม ที่ยัง สามารถยังโหวตได้นะฮะ ปลายปีของเราวันนี้เราเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมโหวตบุคคลแห่งปีนะฮะเรามีอยู่3ท่าน ก็มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ คุณสุเทพเทือกสุบรรณในสมัยที่เป็นลุงกำนันแล้วก็ คนที่มาแรงในยุคนี้ก็คือคุณ ซิโก้นะฮะกับบรรดาทีมชาติไทยนะฮะ แต่ใครจะโหวตซับปุยเข้ามาก็ไม่ว่ากันนะครับ <laughs> อาจจะมาแรงแซงเร็วนะฮะ อันนี้ก็เป็นความสนุกใน ปลายปีของเรานะครับแล้วเราก็ยังมีหนังสือ สู่ฝันฟ้าวันใหม่นะฮะซึ่งน่าจะสามารถ นำมาจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้เนี่ยในวันเสาร์นี้นะครับ ส่วนท่านที่สั่งอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะรีบจัดส่งให้ทางไปรษณีย์นะฮะซึ่งขณะนี้ก็มีจองเข้ามาแล้วประมาณ 500 เล่มนะฮะ ส่วนท่านที่อยากจะ มาซื้อโดยตรงเนี่ย หนังสือจะมีวางจำหน่ายในวันเสาร์อาทิตย์นี้เป็นต้นไปนะครับและนอกจากนั้นเรายังมีชุดของขวัญที่เป็น Blue Sky Marine นะฮะที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับมีทั้งคอลลาเจนนะครับ มีทั้งโลชั่นมีทั้ง สบู่นะครับอันนี้ให้คุณผู้ชมได้เลือกซื้อไปเป็นของขวัญ ปีใหม่ด้วยนะฮะชุดหนึ่งก็ 1,000 บาทนะฮะมีกล่องใส่ให้อย่างดีนะอย่างที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยนะครับ นะครับวันนี้นะครับทางรายการ Blue Sky สายตรงต้องขอบคุณคุณกรกฎนะฮะที่กรุณามาแนะนำบริการของคานาอันเซอร์วิสที่ให้บริการกำจัดพวกปลวกแมลง
พวกมดแมลงสาบแมลงรบกวนทุกชนิดครับ
ต่างๆครับเชิญใช้บริการนะฮะคุณผู้ชมครับทางฟ้าวันใหม่การันตี บริการของคานาอันเซอร์วิสนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ